ลมหายใจแผ่วเบา ดวงตาเล่าปี่มองไปยังจูล่งที่ยืนอยู่ข้างเตียง ผมรู้ดี นี่อาจเป็นลมหายใจสุดท้ายของผมแล้ว ผมมองไปที่เล่าเซียนลูกชายคนโตที่กำลังคุกเข่าอยู่น้ำตาคลอเบ้า เซียนเอ๋ย ผมเรียกเสียงแผ่ว จงจำไว้ เจ้าต้องปกครองแคว้นให้ดี จูล่งคุกเข่าลงข้างเล่าเซียน ฝ่าบาททรงพักผ่อนเถิด พรุ่งนี้ค่อยตรัส ผมส่ายหน้า ขงเบ้งอยู่ไหน ขงเบ้งเรียบเข้ามา กระหม่องอยู่นี่แล้ว ผมจับมือขงเบ้งไว้แน่น ขงเบ้งเอ๋ย ผมขอมอบแคว้นให้ท่าน หากเล่าเซียนไม่สามารถปกครองได้ ท่านจง ผมเงียบไปครู่หนึ่ง ความลังเลฉายชัดในแววตา นี่คือการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของผม ขงเบ้งก้มหน้า ฝ่าบาท ผมกัดฟันพูด ท่านจง ขึ้นครองราชย์เสียเองเถิด สีหน้าขงเบ้งตกตะลึง ผมรู้ว่านี่คือคำขอที่เกินเลย แต่ผมไม่อาจทนเห็นแคว้นต้องล่มสลายได้ ผมมองหน้าเล่าเซียนอย่างเศร้าใจ หวังว่าเขาจะเข้าใจในการตัดสินใจของผม ในวินาทีสุดท้าย เล่าปี่ตัดใจมอบอนาคตของแคว้นให้กับขงเบ้ง มากกว่าความสามารถของลูกชายตนเอง นั่นคือความเจ็บปวดที่กัดกินหัวใจก่อนจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ